ได้ความรู้เพิ่มขึ้น
อ
คิดว่าพอสมควรครับถือว่ามากเลยครับ
ืม ค่ะค่ะ <laughs>
<laughs> เหมาะสำหรับผู้ที่อยากทำเป็นนักพัฒนาเลยครับเป็นแนวทางพอที่จะไปทำได้ครับ
ค่ะ โอเคเยี่ยมเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากเป็นนักพัฒนาควรเข้ามาเรียนในคอร์สนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
ครับผมไม่ผิดหวังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อธนรัตน์สะอาดพรธนาครับ
พี่ พี่ธนรัตน์นะคะ
ครับผม
ตอนนี้อยู่จังหวัดไหนอะคะ
อ๋อจังหวัดศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษเนาะโอเคแล้วทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ครับผม ค้าขายครับ
อืม แล้วคือเห็นคอร์สอยากจะเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักพัฒนาอสังหาเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้ว
มีความสนใจอยากเป็นนักพัฒนาครับ
อืม ค่ะค่ะหลังจากเรียนไปหนึ่งวันแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อได้ความรู้เพิ่มขึ้นคิดว่าพอสมควรครับถือว่ามากเลยครับ
อืม ค่ะค่ะ <laughs>
<laughs> เหมาะสำหรับผู้ที่อยากทำเป็นนักพัฒนาเลยครับ
ค่ะ อืมสามารถคือมาเรียนแล้วสามารถนำไปเริ่มทำได้เลย
คิดว่า
ตาม step
เป็นแนวทางพอที่จะไปทำได้ครับ
โอเคเยี่ยมเลยค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนแล้วยังลังเลบ้างคะ
ครับ อ๋อ ถ้าเกิดว่าอยากเป็นนักพัฒนาควรเข้ามาเรียนในคอร์สนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
ครับผมไม่ผิดหวังครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม